สวัสดีครับ ผม HozasG ครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการเล่นตัวละคร Sombra แบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งตัวละคร Sombra เป็นตัวละครที่มีการยิงแบบสุ่ม แบบนี้นะ ผมจำไม่ได้ว่าชื่อจริงๆของมันเนี่ยคือยังไงนะครับ แต่ยิงแบบนี้แหละ โดยที่มี skill คลิกขวาคือเป็นการ hack โดยเมื่อเรา hack แล้วเนี่ยสามารถเห็นศัตรูจากหลังกำแพงได้ รวมถึงเพื่อนร่วมทีมก็เห็นได้ด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Sombra สามารถเห็นตัวละครที่เลือดน้อยได้ครับ หลังจากการ hack นะครับศัตรูเนี่ยจะใช้ skill ไม่ได้เป็นเวลาสักพักหนึ่งครับ โดยที่ตัวละคร Sombra นะครับสามารถ hack ยา heal ได้ครับ ซึ่งถ้าเรา hack ยา heal แล้วเนี่ยสามารถมองเห็นจากหลังกำแพงได้ครับ รวมถึงเพื่อนร่วมทีมก็เห็นเหมือนกัน โดยที่ cooldown ของยาจะลดลงด้วยครับ จะเกิดเร็วขึ้น เวลาของการ hack ยาเนี่ยจะขึ้นตามนี้เลยครับ ถ้าหลอดนี้หมดเมื่อไหร่เนี่ยก็คือต้องมา hack ใหม่ครับ โอเค ต่อมา skill E เป็น skill ปา warp ครับ ซึ่งเมื่อเราปาไว้แล้วเนี่ย เมื่อเรากด E อีกครั้งหนึ่งจะ warp ไปจุดที่เราวางไว้ โดยที่ skill E สามารถกดทำลายได้ด้วยการกดปุ่ม F การกด Shift จะเป็น skill ล่องหน เมื่อเราล่องหนอยู่สามารถวิ่งได้ไวขึ้น สามารถกด skill E ได้ สามารถ hack ศัตรูได้ แต่ในขณะ hack เนี่ยศัตรูจะเห็นเรานะครับ และเมื่อเราเข้าใกล้ศัตรูศัตรูจะเห็นเราเหมือนกัน ส่วน skill ultimate จะเป็นการกดใช้เพื่อ hack ศัตรูโดยรอบ โดยที่ไม่สามารถใช้ขณะหายตัวได้ ต่อไปเป็นเทคนิคการเล่นตัวละคร Sombra แบบคร่าวๆนะครับ โดยที่เริ่มต้นเนี่ยกดล่องหนนะครับ วิ่งไปหายา กด hack ครับ วางยาไว้ แล้วก็เดินไปหาศัตรู อ้อมไปข้างหลังนะ สมมุตินี่อยู่ข้างหลัง กด hack ศัตรูครับ ถ้าอยู่คนเดียวก็กดปล่อยล่องหน กดยิงได้เลยครับ แล้วค่อย warp กลับ ทำเหมือนเดิม วางที่ warp hack ยา กด left shift ไปครับ ถ้าศัตรูอยู่เป็นหมู่เนี่ย ก็พยายาม hack support ครับ ถ้าศัตรูเหมือนเห็นเราเนี่ยเราก็รีบวิ่งหนีก่อนครับ ซึ่งถ้าเราโดนยิงเนี่ยล่องหนจะหาย โดยเราก็พยายามวิ่งหลบๆไปครับ พออีกฝ่ายเลิกไล่ตามเรานะครับ แล้วก็พยายามไปป่วนต่อครับ hack วิ่งหนี แต่ถ้าสมมุติว่าเจอโอกาสดีๆเนี่ยก็ hack เสร็จปุ๊บแล้วก็ยิงได้เลยครับ แล้วให้เพื่อนเข้าแล้วก็กดหนีออกมาครับ เทคนิคการ ulti ของตัวละคร Sombra นะครับ โดยที่เริ่มต้นก็กด shift เหมือนเดิมครับ ล่องหนไว้ hack ยา วางยา วางที่ warp แล้วก็วิ่งไปข้างบนครับ พยายามหาพื้นที่สูงไว้นะ แล้วเราก็กดอยู่ล่องหน ลงไปปุ๊บกด ulti แล้วก็พยายาม hack แล้วก็แอบยิงครับ สักพักก็กด warp กลับมาที่เดิมครับที่เราวางไว้ ประมาณนี้ครับ และตัวละคร Sombra นั้นสามารถเคาน์เตอร์ Genji ได้ครับ โดยที่กด shift นะครับล่องหนไว้ พยายามให้ Genji อย่าเห็นเรา แฮกยาไว้ วาง warp แล้วก็พยายามหา Genji ครับ โดยที่ถ้า Genji เนี่ยพยายามลวงเพื่อนเราอยู่นะครับ แล้วก็แอบไปข้างๆ แฮก แล้วก็บอกให้เพื่อนลุมยิงครับ เพราะว่า Genji ใช้ skill ไม่ได้ จะทำการหนีก็ยากครับ โอเคคร่าวๆของตัวละคร Sombra ก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็น gameplay ของตัวละคร Sombra มีลิงว่ะ อาการไม่ค่อยดีรู้สึก
มันอยู่หน้าแล้วเหรอ เพราะฉะนั้นเอาไปแดก อ้าวเฮีย จีด
โดนแฮกโดนแฮกตัวมาเอ๊ะ ตัวชื่ออะไรวะ
โอ้ยเฮียเมื่อไหร่มันจะคิดชื่อออกสักทีวะปู่
แม่งยากอะการชื่อตัว
โอ้
โอเค
เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวกูจูงข้างหลัง
ตัวละคร 30กว่าตัว
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ในเกมมันมีแค่ห้าตัวไงไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูนึกอยู่ไอ้ตัวชื่อนี่ชื่ออะไรน่าคุ้นๆแฮกลิงแล้ว โอ้ลืมวาง
ไอ้ปุ่มกลับไปไหนเนี่ย
มานี่
ฮะเอตัวเองอ้าวตายหาหมดแล้ว แงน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 
ลิงลิง
สัตว์กูแม่นไอ้เหี้ย
สวยเพื่อน เมียนเตะเมียนเตะ โอ้ไม่แม่น โอ้แรง มาแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้วโลมาแล้วโล
เอ้าเสือกโดนอีก
อยู่ว่าแฮก
โอ้ค้านตีแล้วแม่งฮิวสุดตีนว่ะ
โอ้ เฮ้ยตายหน่อยดิสวย
เฮ้ยเหี้ยกดผิด skill ผมก็ไม่ใกล้กันนะกดผิด skill ได้ไงวะ
โอ้ย
เทียบ
What the fuck
เขาไม่ยำเป็นศูนย์มา
เหลือหนึ่งไอ้เหี้ยเออตายไปหายไป
สวยสุดยอด
ตายมา
กูยังฮิวไม่เต็มเลยนะ Sombra ยังอยู่ข้างหลังนะ
อยู่นี่ตัวอะไรไม่รู้ซิกมา
เฮ้ยตัวอะไร
มาแล้วโลเหลือครึ่งนึงสวย
สวยสวย ไปไหนอะ
กดว้ามาหาปะ
โอ้โหไปโคตรไกล
แงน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 
ฮะ
อุ้ย
โอเค
เหี้ยแม่งโคตรแรงเลย
รู้สึกเหมือน ใช่รู้สึกอย่างนี้แหละ
แฮงมาซี่แล้วยิงมาซี่อยู่ โอ้ยเฮียเขาไม่ยำเป็นศูนย์นี่โป ซึ่งทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดซับ ไลค์ แชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ